สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องเล่าก่อนนอน มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง วันนี้มันเป็นประสบการณ์ในการท่องเที่ยวและเดินทางของเรา แต่ครั้งนี้เป็นการเดินทางไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆ และก็ได้เจอเรื่องราวที่อาจจะไม่มีเหตุผลรองรับ จึงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง แต่ผู้เล่าเองคิดว่านำเสนอเพื่อเป็นความบันเทิง เป็นประสบการณ์ที่ไว้จดจำสำหรับตัวผู้เล่าและให้ผู้ที่รับฟังต้องใช้วิจารณญาณกันค่ะ เพราะเป็นเรื่องความเชื่อหรือเป็นประสบการณ์เฉพาะตน เรื่องมันมีอยู่ว่า เราได้เดินทางไปในครอบครัวของเรา เดินทางไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งแถวจังหวัดฉะเชิงเทรา วัดนี้จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำ แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อวัดเขา อาจจะมีผลกระทบกับบุคคลที่เรากล่าวถึงก็เป็นได้ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เร้นลับ เราขอใช้คำว่าผีผัวมาช่วยเมียขายผัก เพราะสิ่งที่เราเจอก็คือมีแม่ค้าคนหนึ่งแค่ขายผักอยู่ เราก็มองไปแล้วตอนที่ลงจากรถเราเห็นแล้วว่ามีผักตอนนั้นก็ดูมีผักอยู่หลายชนิด แต่ว่ามันมีเขาเรียกต้นไอ้ใบของขี้เหล็กเนี่ยเขาต้มแล้วแล้วมาวางขาย เรามองว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยเราจะซื้อไปเพื่อไปแกงขี้เหล็กกินเอง แล้วก็เดินเลยไปกับกลุ่มของเราที่มาเที่ยวกัน เพื่อจะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมน้ำของวัดนั้น หลังจากที่เรากินน้ำกินอาหารกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ต่างคนต่างกินจนกินเสร็จแล้ว แล้วก็เดินดูของขายที่เขามีอยู่ตามร้านต่างๆ ตรงที่ชาวบ้านมาขายในบริเวณวัดนั้น และก็ชมบริเวณวัดตามจุดต่างๆ เรียบร้อยแล้วเราก็เลยแวะมาที่ร้านที่เราหมายตาครั้งแรกที่เราเห็นว่าขายไปขี้เหล็กต้มอยู่เพื่อจะกลับไปแกงตอนกลับบ้านจะเอาไปแกงทำกินเอง ตอนที่เราเดินผ่านไปครั้งแรกนั้นนะที่เห็นแม่ค้าขายใบขี้เหล็กอ่ะเราเห็นมีผู้ชายคนนึงเขาจะเดินป้วนเปี้ยนเหมือนคนที่เป็น เราคิดไปเองนะว่าตอนที่เห็นอาจจะเป็นแฟนหรือ สามีของแม่ค้าก็ได้ที่เขามาช่วย ตัวแม่ค้าช่วยเมียเขาขายผักอยู่ที่ ร้านที่ริมท่าน้ำของวัดนั้น ก็เห็นเดินเป็นคนผิวเข้มๆหน่อยเดินวนเวียนวนเวียนอยู่ข้างหลัง แล้วแม่ค้าก็นั่งแล้วก็เหมือน เอ่ยปากชวนเราแล้วก็พี่เราที่เดินผ่านว่าช่วยซื้อผักเขาหน่อยเพราะผักเขาเนี่ยปลูกเองนะราคาย่อมเยาประมาณนี้แต่ตอนที่เรากลับมาเที่ยวหลังที่เราย้อนไปชมเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นรถก็มาซื้อผัก ก็เห็นว่าเหลือแต่แม่ค้าตอนแรกเลยแม่ค้าไปไหนก็ไม่รู้ พอเราไปยืนอยู่ตรงร้านนานๆแกก็วิ่งมาจากมุมไหนของ ไม่รู้ไม่ทันสังเกตตัวคนที่เป็นแม่ค้าขายผักเนี่ยแล้วเขาก็ถามว่าเอาอะไรเราก็บอกว่าจะเอาใบขี้เหล็กที่เมื่อกี้มายืนดูอยู่อ่ะทีนี้ไปกินเสร็จแล้วแล้วก็ไปเดินดูไปเดินเที่ยวเสร็จแล้วก็เลยย้อนจะกลับมาซื้อเพื่อจะขึ้นรถกลับ แต่ว่าเราแค่ถุงเดียวก็ราคาไม่แพงอะไรถุงละ20 บาทเอง จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อย เราก็เดินออกมาเพื่อจะเดินไปขึ้นรถ ปรากฏว่าเราหันไปอีกทีเราเห็นพี่สาวเราที่มาด้วยเนี่ยเขาหยุดยืนคุยกับแม่ค้า ตรงที่ว่าซื้อใบขี้เหล็กนั่นน่ะ แม่ค้าเขาก็ถามว่า ถามกับพี่สาวนะว่า มา จากที่ไหน พวกเราเนี่ย เรามาจากอยุธยา พี่สาวบอกว่าเขาไปเล่าให้ผู้เล่าเนี่ยฟังว่า เขาคุยกับแม่ค้าว่าแม่ค้าก็ถามว่าเป็นคนที่ไหนเขาก็บอกว่าเป็นคนอยุธยาเขาบอกเนี่ยสามีเขาอ่ะก็เป็นคนอยุธยา แต่ว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว ตัวผู้เล่าเองก็บอกเฮ้ยยังไม่น่าใช่นะเพราะว่า เมื่อกี้เห็นเขายืนเกาะตรงเก้าอี้ที่ผู้หญิงคนนี้ นั่งขายผักอยู่เขาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวผู้หญิงคนนี้นั่นก็น่าจะเป็น แม่ค้ากับสามีเขาอะช่วยกันขาย ผู้หญิงคนที่เล่าเนี่ยเขาก็ท่าทางดู ขรึมๆดูเขายังเหมือนกับว่าเขายังอยู่ในความโศกเศร้าอะ แล้วส่วนตัวพี่สาวว่าขณะที่เขาเล่าให้ฟังนะก็จะมีอาการขนลุกขนชันตัวชาคือ อยู่ในโหมดของสัมผัสสิ่งลี้ลับก็จะเป็นได้นะอาการอย่างเงี้ยที่หลายคนบอกว่ามีอาการสัมผัสเขาจะมีความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าเมื่อกี้ ให้ไปถามว่าเมื่อกี้น่ะที่ตอนน้องเขามาเนี่ย แฟนไปยืนอยู่เหรอ เขาบอกเขาทำหน้าตกใจว่ามันจะเป็นไปได้ไงกับแฟนเขาเสียไปแล้ว แต่ไม่ตอนที่เขานั่งอยู่เขานั่งอยู่คนเดียวเขาก็ยืนยันว่าเขานั่งอยู่คนเดียวนั่นแหละ ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่มันน่าจะ อาจจะเป็น ผีผัวเขามาช่วยเมียเขาขายผักก็เป็นได้นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ไปเจอมาแปลกๆเพราะว่าจะบอกว่าคนอื่นมาอยู่ตรงข้างหลังเขาก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเขาจะเป็นล็อกที่อยู่ห่างกันแล้วก็เขาก็จะอยู่ล็อกใครล็อกมันซึ่งไม่ได้เดินมาปนเปกันจากที่เราเห็นตอนที่เดินเข้าไปก่อนที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวนั่น นี่ก็เป็นเรื่องราวที่หลายครั้งที่ผู้เล่าเองได้เจอมิติซับซ้อนที่มันอยู่ปนกันคุณเชื่อหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ประสบการณ์ของเราเราจะเห็นว่าบางทีคนที่จากไปแล้วเนี่ยก็ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับคนที่มีชีวิตแต่เจ้าของเรื่องเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้หลายเรื่องนะที่เจ้าของที่เป็น ต้นเรื่องของแต่ละเรื่องที่ผู้เล่าได้เล่าให้ฟังเขาจะไม่รู้เลยว่าโลกหลังความตายของคนใกล้ชิดเขาอ่ะคือเลยเขาก็ยังอยู่ปนรวมอยู่กับผู้ที่มีชีวิตด้วยความห่วงใยแต่เจ้าตัวนะจะไม่รู้เรื่องแต่เผอิญเราไปเจอ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังหลายเรื่องด้วยกันที่เป็นลักษณะแบบนี้เราก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า เวลาอยู่ยังมีกายเนื้ออยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จงทำความดีและเอาใจใส่กันดีกว่า เพื่อความรักความสามัคคีในครอบครัว ขนาดจาก คือร่างกายเขาไม่มีแล้วแต่บางทีความรักความผูกพันมันก็ยังทำให้เขาวนเวียนอยู่รอบตัว นี่ก็เป็นสิ่งที่ไปเจอมา และเราคิดว่าหลายคนอาจจะไม่เชื่อเพราะเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับแต่เราก็เชื่อว่าหลายคนก็มีประสบการณ์เช่นเรา นี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่ไปเจอมาแล้วก็ อยากจะมาเล่า ถ่ายทอดเป็นประสบการณ์ให้ผู้ที่ได้รับชมรับฟังกันค่ะแล้วถ้าใครเจอมาก็มาเล่าให้ฟังได้นะคะหรือเข้ามาคอมเมนต์เพื่อยืนยันในประสบการณ์ที่เจอมาเหมือนกันค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเรื่องเล่าแปลกๆเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปที่หรือเรื่องราวที่เราไปเจอมาระหว่างไปกินไปเที่ยวของเราแล้วเจอสิ่งแปลกๆสิ่งดีๆหรือสิ่งลี้ลับต่างๆก็จะมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะเพราะว่าถ้ามีวิดีโอใหม่ขึ้นมาคุณจะได้รับชมเรื่องราวที่เราสรรหามาเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ